พ่อแม่พี่น้องพบกับเฮาอีกแล้วซองคิดปักหลายอีกดีพี่น้องมือนีซ่องเก่าซองเดิมเพิ่มเติมนเผื่ออีบ้ารถไทยพี่น้องมือนี้เฮาสิไปลิ้นงานดองแต่ตอนนี้ตื่นเสาใหม่เนาะยังไปเส้นาเสตาไตมึงสุดเกา่าเดี๋ยวแต่งตัวแล้วไปงานดองว่าสิเป็นยังไงนั้นไปกันเลยอ้าวเดี๋ยเนาะอ้าวพอเส้นเติญญมเนาะนักร้องเรือเรือรุงสองสามสี่อ้าวพอดสิบบอเป็นเสียงลำเลยพี่นอ้องเด้ออาเสียงลำพืน กูหลาเองเมอ่ให้ตั้งที่เขาต้องการเาต้องรอ พี่น้องพวกเขาเนาะสิที่น้องลอูดาอ่าบรรดาแขกคุณไอเกียรติเนาะมาเขา้งงาทุนครูสม,มุดไม้อ่าก็คืองานท่องนางดีและตาอ่าเขาแซงนเนาะเป็นลูกล้านของพกะของดีเนาะเดี๋ยว่าจัดวิธีอ่าขึ้นเป็นทางการขึ้นบองตามระเบียบคนไม้เนาะทั้งซันกับไล่ฝาก่วนพวกเขากา็ะคือว่าเขามาเป็นสิทธิ์ที่นานให้บรรดาลูกบรรดาล้านเนาะให้สร้างตระกูลให้อ่าให้ทากัน ั็ดีไม่สู้ากันทั่งกันหนีเนาะพึ่งตามพิษพบ เสนสน์ครูสมรสใหม่เนาะคือมายืนประ,ประกวดกายการเวทีเนาะเพราะว่ะวามีการบล้อคเราเบียร์นำอนนาณาไอ้น้องไฟยิงไปหนึ่งเนาะเอาข้อเสนอเนาะครูสมรสใหม่เนาะจะเป็นนาง B, เบลกาเ้าแซงเนาะคนกิน i <laughs>